หก โอ้ ดูกันยาวๆจังหวะนี้ดู เอ เอส แต่ เอ เอส ต่อแล้วงานยิงเรียบร้อยครับโอ้ เออเออเออ ต่อกันต่อฮะ ต่อที่นี่ โอ้ลงมาดูมาลงมาเข้าหัว เออ ไม่อยากจะเหลือเชื่อ ฮะ เหลือบอลชิงจังหวะเล่นรับช่วงท้ายเกม หลังบอลนี้ก็บอลยาวๆบอลดูกันต่อยาวๆ เฮ้เฮ้เฮ้ยังครับ ยัง ยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบนักรบยังมีต่อแต่ต้องดูที่คะแนนอีกครับดูที่ผลอีกครับโอ้โห เรามาลุ้นกันกันช่วงเดี๋ยวผมจะได้ยกยาวๆมา หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมดูคะแนนให้เดี๋ยวผมดูผลให้ครับตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันในเรื่องผลแพ้ชนะแล้วก็ลูกได้เสีย